คุณผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่เมืองทองธานีนะครับซึ่งที่นี่วันนี้ที่ผมมานี่เขามีการออกร้าน เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวในไทยและก็ต่างประเทศกันด้วยนะครับแต่ถึงแม้ว่างานจะจบลงแล้วผมก็ยังอยากจะให้คุณผู้ชมได้รู้นะครับว่าช่วงนี้ที่ไทยและก็ที่ต่างประเทศนั้นมีที่เที่ยวน่าสนใจอย่างไรและแพ็กเกจนั้นถูกแพงอย่างไรตามผมมาเลยครับ และเพื่อให้สมกับ รายการ Siamthai Update นะครับเรามาดูกันนะครับว่าที่นี่มีอะไรอัปเดตกันบ้างเรามาที่บูธบ้านผาสวรรค์ทองผาภูมิสวัสดีครับ
ค่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
บ้านผาสวรรค์อยู่ที่กาญจนบุรีนะคะอำเภอเมืองทองผาภูมิค่ะ
ครับ
ค่ะ
เชิญครับมีอะไรน่าสนใจบ้าง
รีสอร์ทของเรานะคะเป็นรีสอร์ทสไตล์ผลไม้นะคะเป็นบ้านพักที่นำผลผลิตในทองผาภูมินะคะมาเป็นตัวอย่างในการสร้างบ้านของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเงาะมังคุดหรือว่าทุเรียนนะคะหรือสิ่งเด่นๆเลยคือเป็นบ้านเห็ดโคนนะคะ
อืม
เห็ดโคนที่เป็นของดีประจำจังหวัดทองผา กาญจนบุรีค่ะ <chuckles>
ครับ
ค่ะ
ค่าเข้าชมเสียเงินไหม
ของเราเป็นรีสอร์ทอะค่ะก็คือค่าเข้าชมเนี่ยคือให้เข้าฟรีได้ถ่ายรูปได้ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเข้าพักอย่างเช่นบ้านพักผลไม้เนี่ยอยู่ที่ราคาแค่2,200บาทค่ะต่อ1คืนสามารถพักได้ถึง3ท่านค่ะ
โอ้โห
ใช่
มันดูเหมือนว่าเป็นชื่อผลไม้นี่ไปเด็ดกินได้เลยหรือเปล่า
ชมได้ค่ะเด็ดได้นิดหน่อยค่ะแต่ถ้าเกิดว่า
<chuckles>
จะทานแนะนำหน้า front เลยค่ะมีจัดให้ทานเต็มที่เลยค่ะ
ครับ มีเป็นแพ็กเกจไหมครับ2 วัน 3 คืนอะไรเงี้ยมีอะไรแบบนี้ไหม
แพ็กเกจมีค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชันนะคะ ซื้อ1คืนแถม1คืนนะคะ เพียงจ่ายเพียง1,000บาทนะคะ จองสิทธิ์ในงานนี้นะคะ1,000บาท แล้วก็สามารถไปพักได้ใน2คืนในราคา1คืนค่ะ
อืม เฉพาะในงานนี้เท่านั้นเหรอแต่ว่าอะไร
ใช่ค่ะ แต่ว่าเดินทางได้ถึง1ปีนะคะ voucher นี้มีสิทธิ์มีอายุถึง30พฤศจิกาปีหน้าเลยค่ะ
ครับถ้าจบงานนี้ไปติดต่อไปได้ที่ไหนครับ
ก็เป็นบ้านผาสวรรค์ทองผาภูมินะคะ หรือว่าจะติดตามที่เว็บไซต์ www.banphasawan.com ก็ได้ค่ะ
อื
ค่ะ
ม ครับผมขอบคุณมากๆจ้าขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับเราไปที่บูธอื่นกันตามผมมาเลย กระบี่ MPB สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
อ้าวมีอะไรแนะนำเชิญ
คือกระบี่ MPB เป็นบริษัทห้างหุ้นส่วน MPB พลดาจำกัดเนี่ยเรามีแพ็กเกจที่พักรวมเที่ยว
ครับ
ระหว่างอ่าวนางกะเลเลแต่ถ้าเป็น มันดูกับลูกค้ามากกว่าถ้ามา แบบช็อปติด walking street ติด walking street เนี่ยเราก็จะมีอยู่ที่อ่าวนาง
อ่า
ครับอ่าวนางเราก็จะมีประมาณ4-5โรงแรมแล้วก็ถ้าเป็น private จริงๆแบบ ชิลๆอยู่กับติดทะเลแล้วก็จะเป็นอยู่ที่ไร่เลมากกว่าครับผม
อืม
อ่าฮะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะกระบี่
ครับ
MPB เป็นเอเย่น
ครับผม
อ๋อขาย
เป็นห้างหุ้นส่วน
แพ็กเกจทัวร์ต่างๆนะครับใน
ครับผมในเครือสมาคมโรงแรมกระบี่ของเราเอง
โอ้มีเป็นสมาคมโรงแรมกันเลย
ครับ ครับ ครับผมเป็นสมาคมโรงแรมกระบี่อยู่แล้วเพราะว่าเหตุและผลว่าตรงเนี้ยเราก็มีจุดขายคือของเราโรงแรมอยู่ใกล้หาดทั้งนั้น
อืม ครับผม ครับ
ถ้าเป็นอ่าวนางเราอยู่ใกล้หาดถ้าเป็นไร่เลเราก็จะมีโรงแรมใหญ่ๆไปเลยเช่นบุหงาธานีแซนซีระยาวดีที่ใหญ่ไปเลย
ครับผม
ครับผมแล้วแต่ลูกค้าว่าจะมานอนมาเที่ยวแต่ถ้ามาเที่ยวก็อยู่บนบกถ้ามานอนแบบบรรยากาศชิลๆแบบโรแมนติก
อืม
location ดีๆก็ที่ไร่เลครับผม
ครับผม
ราคาย่อมเยาเป็นกันเองครับเริ่มต้นตั้งแต่
อืม
4,900 ถึง 19,000 ต่อทริป
ครับ ถ้าเกิดว่า หลังจากจบงานนี้แล้วเนี่ยนะ ให้ติดต่อไปที่เว็บไซต์อะไร
ก็ถ้าเป็นหลังจากงานแล้วผมจะใช้เป็นราคา walk in เท่านั้นผมใช้แต่เพราะในงานที่ผมออกบูธเท่านั้นครับ
อืม ครับผม
เพราะว่ามันไม่อยากจะซ้ำกันกับบริษัทอื่นเขา
ให้เข้าไปที่เว็บไซต์อะไรเอ่ย
ก็คือไปที่ห้างหุ้นส่วน เว็บไซต์นี่เลยครับ MPB พลดานี่เลยครับด้านหลังนี่ครับ ครับโทรเข้าไปได้เลยครับที่สำนักงานใหญ่อยู่ที่อ่าวนางเลยครับผม
อืม ครับผม
ครับ
เอาละครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เอาละ ไปบูธอื่นกันต่อเลย และตอนนี้เราเข้ามาดูอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับงานนี้เป็นการเช่าเรือยอชต์นะครับเราไปดูกันครับสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวแนะนำเลยว่าที่นี่มีบริการอะไรบ้างเชิญครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นของบริษัทบางกอกครูซนะคะ ก็จะมีบริการให้เช่าเรือยอชต์นะคะก็จะมีเรือจะมี
ครับ
3 ขนาดค่ะ 3 ลำเนี่ยจะอยู่พัทยานะคะ
อืม
กับอีก 1 ลำใหญ่จะอยู่ภูเก็ตค่ะ
ครับ
ลำเล็กเนี่ยจะบรรจุได้ประมาณ 7 ที่นั่งนะคะ แล้วก็ลำกลางจะเป็น 15 ค่ะ ส่วนลำใหญ่สุดนะคะจะเป็นทางด้านนี้
อ้าวไปดู ไปดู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 
ค่ะมันต้องดู
อ่า
ต้องเห็นภาพ
ต้องเห็นภาพต้องเห็นภาพอันนี้เรือลำใหญ่สุดใช่ไหม
อันนี้จะเป็นลำค่ะลำใหญ่สุดค่ะได้ 18 เลย
18ที่18 คน
18 ใช่ค่ะ 18 คนเลย
อ่า
แล้วก็ราคาเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ 30,000 ถึง 190,000 นะคะ
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้ให้เป็นเรือแบบนี้ไปเปล่าๆ เรามีกัปตัน มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ แล้วก็มีพวกเครื่องดื่มอาหารบริการพร้อมเลย
ครับ
เรียกว่าครบเสร็จสรรพเลยค่ะ แล้วก็ถ้าจองในงานนะคะ แพ็กเกจลด 20% ด้วย
ถ้าเลยในงานแล้วเนี่ยก็ราคาปกติแล้วนะ
ค่ะเป็นราคาพิเศษ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าไป ติดต่อหลังจากนี้ให้ติดต่อไปที่เว็บไซต์อะไรเอ่ย
ถ้าติดต่อหลังจากนี้อ่ะเดี๋ยวติดต่อได้ที่น้องค่ะ จะมีน้อง standby อยู่นะคะ
ได้เลยครับผม
บริเวณฮ6ทางด้านนี้เลย
แต่พี่ถามนิดนึงนะครับว่า มีราคาเมื่อกี้บอกขอย้ำอีกทีซิขอย้ำอีกทีหนึ่ง
อ่ะ ราคาเบาๆค่ะเบามากนะคะ30,000ถึง190,000 บาท
30,000ได้อะไร 100,000 กว่าบาทได้อะไร
ค่ะ ก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ว่าจะเป็นลำเล็กลำกลางลำใหญ่นะคะอันนี้คือต้องดูอีกทีนึง
ครับ อันนี้ 30,000 ต่อกี่วัน
ต่อวันค่ะ
ต่อ 1วันอาหารพร้อมอยู่บนนั้น
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็มีกัปตันขับให้เสร็จสรรพเลยไม่ต้องไปขับเอง
กี่ชั่วโมง
ค่ะกี่ชั่วโมง
เองกี่ชั่วโมง <laughs> ไอ้ 30,000 หรือแสนกว่าบาท
พี่แต่หนูจะบอกว่าถ้ามันเทียบกับว่าที่เราไปซื้อเองเนี่ยราคามันเบาๆจริงๆใช่ค่ะ
ใช่ใช่เห็นด้วยเห็นด้วยเพราะว่าซื้อไปเสร็จไม่ได้ใช้ทุกวันเสียแล้วก็เสียค่าดูแลมันอีกนะ
ใช่ อ่ะแต่นี่คือดูแลให้เสร็จสรรพขัดก็ขาวสะอาดเลยเรือ
ดูแลให้เสร็จสรรพ <laughs> แล้วก็จัดแล้วก็ entertain ให้ด้วย
ใช่
เมื่อกี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้เราลืมถามเลยนะเมื่อกี้ที่ขัง
กี่ชั่วโมงต่อหนึ่งวัน
กี่ชั่วโมงต่อ1วันน่ะที่ให้ไปได้เนี่ย เองจำได้ไหมเอง
5 ชั่วโมงค่ะ
5 ชั่วโมง5 ชั่วโมงสตาร์ทที่ไหนสตาร์ทที่ท่าอะไรแล้วไปจบที่ท่าอะไร
เออคือตอนนี้ค่ะจะเป็นประมาณว่าคร่าวๆอะค่ะสามลำจะอยู่ที่พัทยา
อืม
แล้วก็อีกลำหนึ่งเป็นลำใหญ่จะอยู่ที่ภูเก็ต
อ๋อก็คือ
นะคะก็คือว่ารายละเอียดเนี่ยค่ะสามารถติดต่อได้ที่เคาน์เตอร์เลย
ก็ไปอยู่ในพัทยาก็วนไปสิ5ชั่วโมงอย่างนี้ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ในภูเก็ตก็วนไปสิ5ชั่วโมง
ค่ะ อย่าออกปัตตานีก็แล้วกันค่ะ
<laughs> อ้าวมาดูอันนี้ภายในเรือใช่ไหมครับ
ค่ะ
ภายในเรือนี่หน้าตา
นี่จะเป็นภายในเรือใหญ่
ส่วนหนึ่งจะเป็นแบบนี้ อันนี้เรือใหญ่กี่ที่นั่งนะ
18ค่ะ
18นะครับเป็นปาร์ตี้ได้เลยเนี่ย ข้างในจะเป็นหน้าตาแบบนี้
ใช่
ใช่ค่ะ
ไอ้ 30,000 กับแสนกว่าบาทนี่มันต่างกันที่อาหารอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
ขนาดลำด้วยแค่ขนาดลำ
ขนาดลำด้วย อ้าวต้องไปแล้วนะขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆขอให้เฮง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 ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปที่อื่นกันต่อไป อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ Art in Paradise เวลาที่เราจะไป เที่ยวที่นี่นะครับต้องเตรียมใจให้ดีนะครับเพราะว่ามันเหมือนจริงมากมันเป็น3มิติแต่ว่ามันจะเป็นอย่างไรต้องเข้าไปคุยกันครับเชิญครับสวัสดีครับ Art in Paradise คืออะไร
เป็นพิพิธภัณฑ์ภาพวาดสามมิติค่ะ เป็นฉากถ่ายรูป ข้างในก็จะเป็นแกลเลอรี่ภาพวาดอะค่ะถ้า
หน้าตาเป็นไงตุ้มมีตัวอย่างไหม
ได้ค่ะตัวอย่าง
มีตัวอย่างอ้าวมาดูตัวอย่างกัน
จะเป็นสมุดภาพตัวอย่างค่ะ เป็นฉากถ่ายรูปประมาณเนี้ยค่ะ เป็นฉากถ่ายรูป อันนี้จะอยู่ที่เอสพลานาดรัชดาค่ะ เป็นสาขาใหม่
อันนี้เอสพนาดรัชดาในกรุงเทพมี่กี่สาขา
ใช มีสาขาเดียวค่ะ แต่ว่าเรามีอยู่แล้วที่พัทยากับเชียงใหม่อะค่ะ
โอ้คือมันเหมือนจริงมากๆนะครับ
ใช่เป็นภาพสามมิติค่ะ
นี
อย่างนี้เลย เป็นฉากถ่าย่รูปแบบเนี้ยค่ะ
อันนี้อยู่ที่เอสพนาดใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นฉากในเอสพลานาดรัชดาค่ะ
ที่เอสพนาดมีทั้งหมด กี่ฉาก
มีประมาณ150ภาพค่ะ มี 2ชั้น
โอ้โห มี2ชั้น
ใช่ อันเนี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นฉากที่อยู่ในเอสพลานาดหมดเลยค่ะ เป็นฉากถ่ายรูปใหม่
อืม
ถ้าใครที่เคยไปเที่ยวที่พัทยาหรือเชียงใหม่ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะซ้ำกันนะคะเพราะว่าตัวรูปภาพจะไม่เหมือนกัน
ครับ อืมไม่เหมือนกับพัทยานะ
นะ ใช่
มี2สาขามีเอสพลานาดกับที่ พัทยา
มีพัทยาเชียงใหม่
เอามีพัทยาเชียงใหม่
แล้วก็กรุงเทพ
แล้วก็กรุงเทพกรุงเทพอยู่ที่
เอสพลานาดรัชดา
เอสพลานาดรัชดาชั้น4นะครับ
ชั้น 4ค่ะ ใช่ค่ะ
เออเนอะแล้วก็เอ๊ะ เพื่อนมันไปถ่ายจากไหนมาเนี่ยแปลกๆทั้งนั้นเลยอ๋อรู้แล้วอยู่ที่นี่เองนะครับ Art
ใช่
in Paradise นะครับผม
ใช่ค่ะ
ราคาค่าเข้าชมยังไงเอ่ย
ราคาปกติผู้ใหญ่180บาทค่ะถ้าเด็ก120บาทแต่ถ้าซื้อในงานก็จะเหลือแค่ใบละ100
อืม อ๋อจบจากงานนี้กลับไปที่ราคา
ใช่ 180ค่ะ
180 บาทนะครับเอาละครับขอบคุณมากๆจ้าขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราไปลองดูตัวอย่างกันนะครับว่าที่เขาบอกว่า3มิติ3มิติหน้าตามจะเป็นอย่างไร อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้เหยียบได้ไหมเหยียบได้ไหม กรุณาถอดรองเท้า อ๋อ <laughs> นี่อย่างนี้หน้าตาอย่างนี้นะจ๊ะ อ๋อตรงนี้ตรงนี้อ๋อขอโทษนี่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เราก็ต้องทำท่าได้ป่ะ อย่างนี้ใช่ไหม อ้าวเขาบอกอย่างนี้เขาบอกต้องอยู่ตรงนี้เขาบอกตรงนี้ พี่ ตากล้องเขาให้มาอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็จะได้เป๊ะเลยไหม เป๊ะอย่างนี้เลยใช่ไหม แล้วผมต้องทำท่ายังไง อ๋อสามมิติมันตรงนี้มันต้องเอาอารมณ์ไปเล่นกับเขาด้วยนะครับ <laughs> เอาละครับขอลงจากบอร์ดก่อนนะครับ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นจะสนุกอย่างไรต้องไปดูเองต้องไปลองเองนะต้องไปลองเอง เห็นผมเห็นข้างหลังมีอีกรูปหนึ่งใช่ไหมมีอีกหนึ่งฉากตามผมมาเลยครับ อ้าวตรงนี้เป็นตัวอย่างฉากนะครับเขาตั้งใจทำมากเลย นี่น่าสนใจทั้งนั้นน่าสนใจทุกฉากเลยนะครับ ตามมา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  ตรงกลางหรือยังตรงกลางหรือยัง อ่ะถ้าจะติดต่อไปที่หมายเลขเลยครับ
สอบถามได้ที่เบอร์ 026609130 ค่ะ แล้วก็ตาม Facebook ก็ www.facebook.com/artinparadisebangkok ค่ะ
ครับผม อย่าลืมไปเที่ยวกันเพราะว่าเราต้องอัปเดตให้ชีวิตของเราสดใสกันตลอดนะครับขอบคุณมากจ้าขอบคุณจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาในงานนะครับก็มาเจอเรือใหญ่มากเรือสปีดโบ๊ทแต่ว่าวิธีการที่เราจะถามเขานี่บางทีก็งงเหมือนกันผมอยากจะถามพี่เลยนะว่าอ้าวพี่ครับเรือลำนี้มีสมรรถนะอะไรที่อยากจะแนะนำเราบ้างเชิญครับ
ก็เป็นเรือที่ค่อนข้างจะแรงนะครับluxury นิดนึงเป็นเรือ 27 ฟุต
ครับ
นั่งได้ประมาณ 8 คน 10 คนประมาณนี้นะครับ
ครับ
เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน เครื่อง 8.1 ลิตรวอลโว่
อื ม โอ
กำลังก็อยู่ประมาณคร่าวๆประมาณ
้
300 แรงม้าครับ
ครับผม
ครับเป็นเครื่องเดียว
ปกติแล้วเวลาที่เขาจะตัดสินใจเลือกซื้อเรือแบบนี้เขามีจุดที่ต้องคำนึงอะไรบ้าง
ก็ใช้งานยังไง
ครับ
ส่วนมากเรือพวกนี้จะใช้กับครอบครัวเพื่อนฝูง
อืม
ดูแลลูกค้านะครับ
ครับ
พาใครต่อใครไปเที่ยว หรือแค่relax
อืม
กับครอบครัว
ครับผม
ธรรมดา
แล้วถ้าซื้อผมก็ต้องถามก่อนราคาขายปกติราคาลำนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่
3.2 ล้านครับ
3.2 ล้านมีส่วนลดส่วนต่างลดสูงสุดหรืออะไรมี option อะไรให้บ้าง
ก็ ประมาณนี้ครับ แล้วแต่ความพอใจราคาเรื่องราคาเราคุยกันได้ ถ้าคนขายอยากขายคนซื้ออยากซื้อ
ครับ
สิ่งที่เราทำที่เราโดดเด่นจากคนอื่น คือเรามีบริการหลังการขาย
เดี๋ยวก่อนนะ
เรา
3.2 ล้านนะ3.2 ล้าน Delivery ได้ป่ะ
Delivery ครับ
ทั่วประเทศทั่วไทย
ขอเป็นภายในระยะปริมณฑลถ้านอกจากนั้นเราก็อาจจะคิดราคาต้นทุนของการส่งเรือซึ่งเราจะลากไปเราจะจ้างน้องที่เขามีรถลากลากไปส่งสมมติซื้อประจวบเนี้ยเราก็ไปส่งประจวบค่าส่งอาจจะ
ครับ ลงทะเลเลยใช่ไหม
ลงทะเลเลยครับ เพราะว่ามันจะมีtrailer
อืม
ไปพร้อมเลยไปถึงก็ test drive กันได้เลย
ครับผม
ครับ
ราคานี้รวมสอนด้วยไหม
รวมสอนด้วยครับ
รวมสอนด้วยสอนจนเป็นอ่ะ
สอนจนเป็น
แล้ว Facility ต่างๆบนนี้มี option เสริมยังไงอะไรได้บ้างในราคานี้
ก็ Facility ที่เป็น main หลัก ๆ ของการขายของเราคือเราจะมี ramp ลงเรือมีที่เก็บเรือให้
โอ
ครับ เราจะมี
้อืม
คล้ายๆกับบางครั้งลูกค้าบางคนถามว่ามาซื้อแล้วทำยังไงต่อ ผมบ้านผมไม่มีที่เก็บนะ
เออ อืม
เรามีที่อยู่มีอยู่สองแห่งคือที่ปากเกร็ดกับปทุมสองตามปทุมสอง
หมายความว่ามีที่เก็บอู่มีอู่ให้แสดงว่าต้องเสียค่าเช่า
มีอู่เก็บ ก็แล้วแต่ความยาวความใหญ่ของเรือ
อืม
ก็เริ่มต้นที่ประมาณเดือนละประมาณ 3,000 กว่าบาท
โอ้ไม่เท่าไหร่เลย
ครับแต่ว่าสิ่งที่ไม่ได้ก็คือ สมมุติวันนี้จะลงเรือลูกค้าจะลงเรือบอก พี่บ๊อบครับผมจะลงเรือ4 โมงเย็นนะครับช่วยจัดการให้หน่อย
ครับ
ผมบอกไม่มีปัญหาน้ำแข็งเตรียมไว้ให้แล้ว ไม่ต้องไปซื้อที่เซเว่นไม่ต้องให้เรือมันหกเลอะเทอะรถเบียร์ไวน์โซดา
อืม
จัดบอกมาอาหารเรามีเตรียมไว้ให้หมด
ครับ อ
ใช่ไหมครับ หรือบางทีวันนี้อยากจะพาคู่สวีทไปอ่ะ
ืมอืมอืม ครับ
ผมไม่อยากจะขับเรือแล้ว มีน้องบุคลากรขับเรือให้ไหมเดี๋ยวผมจะไปนั่งข้างในคุยกันสองคน
อ๋อ
เราก็สามารถจัดหาให้ได้
ครับ
ครับ
ขอไปดูเครื่องยนต์กลไกหน่อย
ได้เลยครับเอา
ครับเชิญครับ
เริ่มที่ห้องหัวเรือก่อนดีกว่านะครับ
เชิญครับพี่นำเลย
อันนี้จะมืดหน่อย
ครับผม เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย อันนี้ มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ครบครับ
ครับ
ตรงที่นั่งตรงนี้สามารถดัดแปลงเป็นที่นอนพักนอนค้างก็ได้ นอนพักผ่อนหรือว่านอนเล่นตามสบายยังไงก็ได้
ครับ
นี่เปิดรับลมได้ใช่ไหมครับ
อืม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 
สองข้างมีช่องมีแอมมี port ให้เข้า
ครับมีช่อง ครับผม
ครับ แล้วก็อุปกรณ์ standard ครับมี
ครับ
ตอนมีทีวีติดอยู่แต่เราไม่ได้ติดตอนนี้เพราะเรามาออกงานแล้วก็
อ่า ปกติถ้าติดจะติดตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ติดตรงนี้ครับทีวี แล้วก็มีไมโครเวฟ
อ่า ครับ
มีเตา
อืมนี่เห็น
นะครับมีอ่าง
อย่างที่เห็นนี่นะ
ครับ แล้วก็มีตู้เย็นนะครับ
อืม ครับ
ส่วนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยครับ จะเป็นห้องน้ำถ้าเข้าไปดูก็
อืม นี่ อืม
คือ ปวดท้องปวด อะไรต่างๆ
<laughs>
เนี่ย
บทหนักบทเบา
<laughs> ปวดหนักปวดเบานะมาเข้ามาได้เลยครับ
อ่า ครับผม
ครับอาบน้ำได้
อืม
ไปกระโดดทะเลตัวเหนียวนะครับ มีน้ำจืด on board
ครับผม อืม
ครับ
ครับ
นี่ก็อย่างที่เมื่อกี้บอกสามารถเป็นทำเป็นเตียงได้เลยนะครับ
อืม ครับ
ครับ
มันเหมือนกับว่ามันยังประกอบเตียงอะไรบางอย่างอยู่ได้อีกใช่ไหมเนี่ย
ได้ครับก็คือเราจะมีแผ่นที่อยู่ในนี้ครับเอามาวางตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราจะมีเบาะที่วางตรงนี้
อ๋อเออๆๆครบพอดีนะ
ก็นอนได้เลยเราเอาโต๊ะนี้ออก
ก็คือกลายเป็นเตียงใหญ่อย่างนี้เลย
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
ตรงนี้คืออะไร
นี่ก็เป็นแค่แผงวงจรไฟฟ้าอย่างเดียวครับไม่มีอะไรแผงควบคุม
แผงอุปกรณ์ไฟฟ้า อืม
คือเก็บอะไรต่ออะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ
ครับผม อืมๆๆๆนะครับ อันนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับเราไปดูกันเวลาที่เราบังคับเรือนี่มันต้องมีกี่เกียร์มียังหน้าปัดอย่างไรบ้าง
ครับเชิญครับ
นะครับ
ทีนี้ เริ่มต้นจาก basic เลยนะครับ
ครับ
ที่นั่ง
อืม
ที่นั่งอันนี้เป็นที่นั่งพิเศษคือเราสามารถแหวกขึ้นมาอย่างนี้ได้
โอ
เพราะเว้ลาเราขับ อารมณ์อยากยืนมันมีที่นั่งพิงมันไม่เมื่อย
ครับ อื
ใช่ไหมครับเป็นอุปกรณ์เสริมเป็น
มๆๆๆ
option ที่คนทั่วไปมองข้าม แต่เป็นอะไรที่ มีค่ามาก
ครับ
นะครับ
การนั่งให้ถนัดนี่สำคัญนะ
การนั่งให้ถนัดใช่ครับ
เพราะมันต้องนั่งนานๆนะ
ครับ ก็ไม่มีอะไรครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหมือนรถเลยครับ
อืม
ถ้าขับรถเป็นก็ขับนี่ได้
ครับ
มันมีแค่สองเกียร์คือเดินหน้าถอยหลัง
ครับ
เดินหน้าหรือถอยหลังใช่ไหมครับ แล้วก็เดินหน้าเสร็จปั๊บเร่ง
อ๋อ ครับ
ไปเรื่อยๆแค่นี้เองครับไม่มีอะไร
เวลาที่เราจะ ขับเรือมันต้องสอบไหมไปสอบที่ไหนยังไง
ต้องสอบกับกรมเจ้าท่านะครับก็เขามีขั้นตอนในการไม่ยุ่งยากมากครับก็อาจจะเสียเวลานิดนึงประมาณครึ่งวันไปสอบ
ครับ อืม ครับ
ก็เขียนแล้วก็ เอาเรือไปขับให้เขาดู
แต่ว่าที่นี่ก็ train ก่อนไปสอบได้อยู่แล้ว
อยู่แล้วครับใช่ครับ
นะครับผมมีอะไรอยากจะบอกให้กับคุณผู้ชมได้ทราบอีกไหมว่า ถ้าซื้อจากพี่บ๊อบใช่ไหม
ครับผม
พี่บ๊อบแล้วมันจะดีกว่าอย่างไร
ก็ข้อได้เปรียบของเราคือเรามี มันมีสุภาษิตฝรั่งที่บอกว่าคนซื้อเรือเนี่ยจะมีความสุขอยู่2วัน
อืม
คือวันซื้อกับวันขายวันซื้อตื่นเต้นวันขายก็ตื่นเต้น
ทำไมอะครับ
เพราะว่าเขาไม่ค่อย happy กับเวลามีเรือเท่าไหร่
อ๋อ
เวลาซื้อก็เขาชอบอยากตื่นเต้นอะอยากซื้อใช่ไหมครับเพราะตื่นเต้นซื้อเพราะอยากตื่นเต้น
ครับ
เวลาขายก็โอ้โหมีมานานแล้วเบื่อแล้วรีบๆขายพอขายได้ก็โอ้โหดีใจ
แล้วก็
แต่ว่าอยู่กับเราเนี่ยคือเราจะลบล้างสุภาษิตนั้นออกว่าเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะมีแค่2วันทุกวันเป็นความวันที่คุณมีความสุข
อืม อ๋อ
คุณมาคุณบอกเราว่าคุณจะไปไหนเดี๋ยวเราจัดให้
ครับ อืม
น้ำมันเรามีเตรียมให้
ครับ
นะฮะ
หรือแม้ว่าคือหมายถึงว่าคุณซื้อไปแล้วก็เถอะ3.2 ล้านเนี่ยแต่ว่า
ครับ
พี่บ๊อบจะ create กิจกรรมต่างๆให้หรือ
ครับ
ให้คำปรึกษานี่แหละอืม
มันมีทั้ง create กิจกรรมและให้คำปรึกษาและความสะดวกสบายที่มาพร้อมกับสิ่งที่เขาเรียกว่าบริการหลังการขาย
ครับ
อันนี้บางคนถามว่าผู้บริการหลังการขายมีจริงเหรอ
อืม
มันแค่ลมปากคุณพูดใช่ไหมครับอันนั้นเวลาเราถามจริงตลอดเวลาเราไปซื้อสินค้าอะไรแล้วแต่
ครับ อืมๆครับ
อันนี้เราไม่เห็นเลย ไปดูที่แรมป์ไปดูที่จอดเรือของเรา
ครับ
ว่ามันมีจริง
อื
แล้วเวลาคุณจะซื้อเรือคุณจอดที่นี่ได้
มๆๆๆ ครับ
ถ้าคุณไม่พอใจคุณไปจอดที่บ้านคุณก็ได้แต่ถ้าคุณไม่มีที่จอดที่นี่ได้มันสะดวกมันลงน้ำได้ทันที
อืม
ครับ
ครับไปดูรุ่นอื่นๆกันบริษัทของพี่บ๊อบนั้นมีรุ่นเล็กกว่านี้ด้วยใช่ไหม
ผมมีที่นำมาวันนี้มีจะเป็นรุ่นกลางๆทั้งสิ้นมันจะมีที่เล็กกว่าก็คือ 24 ฟุตลำนั้น
อืม ครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลำไหนเดี๋ยวก่อนลำนี้เท่าไหร่ลำนี้
ลำนี้ 27 ฟุต
27
ครับ
แล้วก็ลำนั้นเท่าไหร่นะ
ลำนั้น24 ฟุต
24เท่าไหร่อยู่กี่บาท
อันนั้นอยู่1.7 ล้านครับ
ทำไมมันห่างกันเยอะเหลือเกินอ่ะ
มันเป็น แต่ละเรือไม่เหมือนกันนะครับ
ข้างในด้วยใช่ไหม
มันข้างในจริงๆแล้วมันก็ไม่ต่างกันมาก
แล้วมันขนาดนิดเดียวเองอ่ะทำไมมัน ห่างจาก3.2 ล้านมันลุกเออ
ลองไปดูไหม ลองไปดูว่ามันทำไม
ไปไปไปเราไปดูกันนะครับ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น และตอนนี้เรามาดูเรือสปีดโบ๊ท 24 ฟุตกันนะครับ เรือลำนี้จะต้องบอกก่อน ว่าที่เอามาโชว์นี้คือมือสองใช่ไหมครับ
มือสองครับเป็นเรือมือสองนำเข้าจากอเมริกา
ทำไมมือสองมันถึงใหม่ขนาดนี้
ก็เป็นเราเลือกแต่เรือที่สภาพดีมาที่เราไม่ต้องมานั่งเรียกว่ายำหรือว่ามาย้อมแมวใครเอาที่มันดีมาล้างปัดเงาเซ็ตสวย
อืม ครับ
จบ
อืม
เพราะเรือถ้าเรือเอาเรือที่ ต้องมาทำอะไรเงี้ยเราจะทำได้แค่ 60-70% ที่เหลืออีก 30-40% คือไอ้ส่วนที่มันจะพังตอนที่คุณอยู่กลางทะเลหรือกลางแม่น้ำ
ครับ อ๋ออันนั้นอันตรายเลย
ซึ่งเราไม่อยากจะไปยุ่งตรงนั้น
อืมครับผม
เพราะฉะนั้นเรือที่มันสวยๆเข้ามานี่เพราะว่าสภาพมันดีมาตั้งแต่แรกแล้ว
ครับผม
อย่างที่เมื่อกี้คุยว่า มีความสุขอยู่2วันวันซื้อกับวันขายเพราะฝรั่งส่วนมากก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
อ๋อครับผม
ครับแล้วเรือเขาไม่ค่อยได้ใช้
อืมแต่ว่าเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดมาถึงเมืองไทยแล้วอย่างที่พี่บ๊อบบอกก็คือต้องมีความสุขทุกวันตั้งแต่วันที่ได้เรือเลย
ครับ ครับ ครับ
เอาละครับเราเข้าไปดูภายในเรือ
ทางนี้ครับ
24 ฟุตนี้กันนะโอ้ย X Team X Team ก่อนอื่น อีกทีหนึ่ง เรือ 24 ฟุตราคาเท่าไหร่นะครับ
อันนี้1.7 ล้านครับ
1.7 ล้านนะครับ
1.75 ล้าน
เรือลำนู้นอยู่ที่3 ล้าน
1.2 ล้าน
2 อันนี้1.7
ครับ
ล้านอ่ะมาดูกัน
เริ่มต้นที่สภาพโดยรวมก็คือสภาพค่อนข้างจะใหม่นะครับ
ครับ
อะไรที่แตกต่างกันก็ รูปลักษณ์ไซส์ อุปกรณ์อะไรประมาณนี้ครับยกตัวอย่างลำนี้ไม่มีไอตัว
อืมอืมอืม
<coughs> เขาเรียกว่า Radar Arch ที่อยู่ข้างบน
เออนะเออ
มันดูบางลำมีแล้วดูสปอร์ตใช่ไหมดูสวย
อืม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 
ลำนี้มันไม่มีนะครับ เบาะ <coughs> ลำนั้นจะใหญ่กว่า
ครับ
นะครับ ความกว้างของเรือจะกว้างกว่าลำนี้จะแคบประมาณเกือบจะประมาณฟุตกว่า
เออ อ๋อมันแคบ
มันแคบกว่า
เออมันแคบกว่านะครับ
และเล็กกว่า
เล็กกว่า
นะครับ
อืมครับผมแต่ข้างในก็วัสดุต่างๆก็ด้อยกว่าหน่อยนึงแหละ
มันก็ลองเข้าไปดูอันนี้เราไม่ได้เปิดไฟ
อืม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 
กล้องจะเห็นไหม
ครับ น่าจะเห็นไหมเนี่ย <laughs>
เขาไม่ได้เปิดไฟให้เราใช่ไหม
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาคร่าวๆเดี๋ยวส่งกล้องลงไปถ่ายอย่างเดียวก็ได้อ่ะ เวลาขนมาในงาน ขนมายังไงครับเนี่ย
<laughs> ว่าเราลากมาบนเทรลเลอร์ครับ
อ๋อครับผม
ก็เราต้องมาก่อนกับชาวบ้านเข้ามาประมาณ 2-3 วัน
อ๋อ ตอนนี้เสียงตอบรับคนไทยกับการมีเรือสปีดโบ๊ทแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้นะครับตลาดเนี่ย คือเมื่อก่อนตอนนี้เรือเนี่ยดอกเบี้ยเอ้ยไม่ใช่ดอกเบี้ยเขาเรียกว่าอะไรภาษีนำเข้าเนี่ยมัน
ภาษี
0% เพราะฉะนั้นราคาเรือเนี่ยมันลงมา
อืม
มันเป็นอะไรที่จับต้องได้
ครับ
สมัย เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยตอนที่ผมเริ่มทำตรงนี้ใหม่ๆเนี่ย มันอาจจะราคาเอื้อมไม่ถึง
อืมอืมอืม
เรือลำหนึ่งอย่างนี้อาจจะอยู่สักประมาณ5 ล้าน6 ล้าน
ครับ
เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วครับ
อืม
มันอยู่ล้านกว่า ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันจับต้องได้เพราะฉะนั้น
อืม
คนก็เริ่มเข้าใจเริ่มตระหนักว่ามันความสุขเล็กน้อยในชีวิตขอให้ต
ครับ
ัวเองได้ไหมก็
อืม ครับ
เริ่มตลาดเริ่มใหญ่ขึ้นครับ
ครับผม ถ้าจะติดต่อบริษัทพี่ติดต่อพี่ติดต่อไปที่
สะดวก to ไป Facebook นะครับ X Team Rama 5 XTEAMRAMA เลข
อืม อ๋
5นะครับหรือว่าถ้าสะดวกกว่าจะดูเรือมาที่แรมเลยมาดูว่าเราเป็นอะไรเป็นยังไงอยู่ที่ไหน
อ ครับ
เราจะอยู่เชิงสะพานพระราม4นะครับฝั่งนนท์
อืม
ก็คือถนนแจ้งวัฒนะข้ามสะพานพระราม4มา1กิโล
ครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าซอยหลังปั๊มปตทคริสตัลพาร์คครับ
อ๋อ
ครับเข้ามาเลยครับเราอยู่ตรงนั้น
ครับ ครับผม
อีกที่หนึ่งก็อยู่ที่สะพานปทุม2นะครับ
ครับ
ขึ้นไปทางเหนือในน้ำนะครับขึ้นไปทางเหนือเหนือสะพานปทุม2ประมาณ1กิประมาณ500เมตร อยู่ซ้ายมือ
ครับผม อ๋อครับ
นะครับ
อ้าววันนี้เราได้ข้อมูลเยอะแยะเลยขอบคุณพี่บ๊อบมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สนับสนุนรายการโดย ยาสระผมโบนาว่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระดูกจระเข้วันคล็อก เครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองผักคาวตอง ตราแฮปปี้พีเพิลเฟรช